ด่วนอัปเดตพายุวันนี้โมเดลมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยติดตามเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ หก ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ จากการอัปเดตตามแบบจำลองระยะไกลก็ยังคงยืนยันนะครับว่ามีพายุก่อตัว สอง ลูกขนาบไทยนะครับ แล้วก็หนึ่งในสองลูกนั้นได้พุ่งเข้ามานะครับ เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนกลางเยื้องๆไปทางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ส่งผลกระทบกับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออก รวมถึงอาจจะส่งผลกระทบกับบริเวณทางภาคกลางภาคเหนือ และบริเวณทางภาคใต้ต่อไปนะครับ เรายังคงต้องติดตามแล้วก็อัปเดตเส้นทางของเจ้าพายุลูกนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางพายุหรือไม่อย่างไรหรือว่าโมเดลแบบจำลองระยะไกลจะมีการอัปเดตใหม่ว่าอย่างไรนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ลักษณะสภาพอากาศในวันนี้จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจะเป็นเช่นไร และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นกันที่อัปเดตเส้นทางของพายุกันก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่คาใจกันนะครับ ว่าจากการอัปเดตล่าสุดแล้วเนี่ยมันเป็นเช่นไรกันแน่นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดมินค่อยพาไปอัปเดตสภาพอากาศประจำวันนี้นะครับ ว่าพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยจากการที่จะมีโอกาสฝนตกในพื้นที่ของตนกันบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสเพียงน้อยนิดก็ตาม หรือว่าพื้นที่ใดโดนกันมาแบบหนักๆต่อเนื่องจนเกิดน้ำท่วมแล้ว แล้วก็ยังมีฝนตกอยู่เมื่อไหร่จะหยุดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันนะครับในช่วงแรกนะครับเรามาอัปเดตกันจากแบบจำลองระยะไกลนะครับ จี เอฟ เอส ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงตั้งแต่ระหว่างวันนี้ หก กรกฎาคม ถึงช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ในประเทศไทยสภาพอากาศก็ยังคงเป็นเช่นนี้แหละครับ ยังคงมีฝนตกบ้างเล็กน้อย บางพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ สลับกัน ก็เหตุการณ์ยังถือว่าปกติอยู่เนื่องจากว่ามรสุมนะครับยังคงมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยนั่นเอง แต่หลังจากนั้นนะสิ ให้ท่านผู้ชมเริ่มจับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง ถึงช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป แอดมินขอเน้นย้ำอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ เป็นต้นไปนะ ในบริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับ ทางตอนกลางเยื้องๆไปทางตอนล่างนะครับจะมีการเหนี่ยวนำของปริมาณความชื้นและกระแสของลมนะครับ ก็เริ่มมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกา หรือก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองครับ ใช่ครับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุนั่นเอง จะเริ่มก่อตัวขึ้นในบริเวณดังกล่าวก็คือในทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง เยื้องๆกับบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนล่าง ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ง่าย เพราะว่าแอดมินได้วงกลมเป็นสีแดงๆให้ดูแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับลูกที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่แอดมินทำสัญลักษณ์ไว้ให้ดูเนี่ยนะครับก่อตัวในบริเวณพื้นที่แถวนี้ จากนั้นครับระหว่างช่วงวันที่ สิบสาม ถึงช่วงวันที่ สิบสี่ นะครับพายุลูกนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับกลายเป็นพายุดีเปรสชันและมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุหมุนเขตร้อนต่อไป ซึ่งก็หมายความว่านะครับมีโอกาสที่จะทวีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นเส้นทางไปไหนต่อล่ะก็ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับพายุลูกนี้เมื่อทวีกำลังแรงขึ้นนะครับจากการอัปเดตตามแบบจำลองระยะไกลล่าสุดเนี่ยนะครับจะขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางประเทศเวียดนามทางตอนล่างๆเนี่ยนะครับก็จะส่งผลกระทบกับบริเวณทางแถวปลายแหลมยวนต่อไปจะทำให้มีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากแถวบริเวณทางพระตะบองของกัมพูชานะครับแน่นอนว่าลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยก็ไม่รอดครับได้รับผลกระทบทางอ้อมแน่นอนในช่วงระยะแรกๆนะครับจากการที่มีพายุเนี่ยได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวทางประเทศเวียดนามทางตอนล่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าจากการที่มีพายุก็จะเหนี่ยวนำทำให้กระแสของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่มีกำลังปานกลางจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับพัดผ่านบริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบกับบริเวณทางภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกต่อไปจะทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มมีฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางแห่งในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็จะมีพายุก่อตัวลูกที่สองแถวบริเวณทางอ่าวเบงกอลนะครับทางตอนกลางๆนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงช่วงวันที่ สิบห้า นะครับพายุลูกนี้นะครับคาดการณ์ว่าอาจจะพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันหรือจะพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลนเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆและหลังจากนั้นช่วงวันที่ สิบห้า ถึงช่วงวันที่ สิบหก นะครับพายุไซโคลนก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวทางประเทศอินเดียต่อไปในขณะที่พายุลูกที่สองได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวทางประเทศอินเดีย พายุลูกที่หนึ่งที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วแถวทางประเทศเวียดนามตอนล่าง ก็จะเคลื่อนตัวพาดผ่านแถวบริเวณทางกัมพูชาทางด้านตะวันออกนะครับทางตอนบน แล้วจะไปอ่อนกำลังลงแถวบริเวณสปป.ลาวทางตอนล่าง และจะไปสลายตัวในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ จากนั้นจะส่งผลกระทบกับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของบ้านเรา โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกครับ ด่านหน้าครับคือจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์มหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหาร สกลนครนครพนมบึงกาฬอุดรธานี ทางโคราชนะครับชัยภูมิขอนแก่น จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีแล้วก็แถวหนองคายสำหรับบริเวณทางภาคอื่นๆนะครับให้ท่านผู้ชมดูตามภาพเลยนะครับ พื้นตรงไหนที่เป็นสเกลสีเขียวหรือว่าสีเหลืองสีแดงปกคลุมที่ไม่ใช่สีขาวนะครับ นั่นหมายถึงว่าบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าปริมาณของฝนเนี่ยจะค่อนข้างมากในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวที่มีพายุเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ แน่นอนว่าบริเวณทางภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้นะครับ จะได้รับผลกระทบจากการเหนี่ยวนำนะครับทำให้มรสุมทางตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยหรือก็คือจะได้รับผลกระทบทางอ้อมต่อไปนั่นเองเอาละครับนี่ก็คือการอัปเดตจากแบบจำลองระยะไกลล่าสุดนะครับ ประจำวันนี้นะครับ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอกาสที่โมเดลจะมีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็ยังคงสามารถมีการเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่ามีข้อมูลใหม่มาอัปเดตทันทีนะครับ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศประจำวันนี้นะครับ จากแบบจำลองระยะกลาง อี ซี เอ็ม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในขณะที่แนวร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวทางเวียดนามตอนบนและทางอ่าวตังเกีย ประกอบอีกทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลาง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลกระทบทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกและมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังปานกลาง โดยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย จากปัจจัยต่างๆที่เป็นตัวควบคุมสภาพอากาศในประเทศไทย จะส่งผลกระทบกับลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มีดังต่อไปนี้บริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน จังหวัดตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และทางราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ส สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับ ในคลิปวิดีโอนี้หากว่าแอดมินได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่ แอดมินก็จะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในครั้งถัดไปนะครับ หากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นนะมีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับ สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ